เวลาที่เรามีปัญหาอะไร เราก็มักจะรีบพยายามแก้ไขปัญหานั้นๆ พยายามที่จะเอาชนะปัญหานั้นๆ ทำให้มันคลี่คลาย ทำให้มันลุล่วงผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลายคนเป็นแบบนั้น แต่อันที่จริงแล้ว ในขณะที่เราเกิดปัญหา ในขณะที่มีความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ การงาน การเงิน ปัญหาสุขภาพปัญหาในด้านอื่นๆ ถ้าหากเรามีปัญหามีความท้าทายอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามา อารมณ์ของเราในขณะนั้นจะเป็นอารมณ์ของความเครียดของความกังวล ของความกลัว ความหงุดหงิด ความไม่พอใจ ต่างๆ นานาซึ่งล้วนแต่เป็นอารมณ์ในเชิงลบในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์ทั้งสิ้น เมื่อเราตัดสินใจทำอะไรลงไปในช่วงเวลาที่เรามีอารมณ์เหล่านี้อยู่สิ่งสิ่งนั้นจึงไม่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาของเรา แต่กลับจะยิ่งเพิ่มให้เกิดความยุ่งยากหรือมีปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมาย ดังนั้นวิธีการที่เราจะแก้ไขปัญหาจึงไม่ใช่การรีบพยายามแก้ไขปัญหาให้ปัญหานั้นหายไปในทันที แต่เป็นการแก้ที่จิตใจของตัวเรา แก้ที่อารมณ์และความรู้สึกของตัวเราย้ายโฟกัสหรือเปลี่ยนความสนใจของเราไปสู่สิ่งที่ทำให้เราเกิดสติ ไปสู่สิ่งที่ทำให้เรามีพลังเชิงสร้างสรรค์ ไปสู่สิ่งที่ทำให้เรามีความสงบใจ เมื่อนั้นสติและปัญญาจะเกิดขึ้น และเราจะพบหนทางสว่าง เราจะพบหนทางและวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ในที่สุดค่ะ